เวลาเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุด การเอาเวลาไปตีค่าเป็นเงินทองนั้น เทียบค่ากันไม่ได้เลย เมื่อเวลาผ่านไปแล้ว ก็ไม่สามารถนำกลับคืนมาได้ การมีเวลาคือมีโอกาสในการสร้างบารมี และสรรสร้างคุณประโยชน์ ต่อตนเองและผู้อื่น ทั้งประโยชน์ในโลกนี้ ประโยชน์ในโลกหน้า และประโยชน์อย่างสูงสุด คือการทำพระนิพพานให้แจ้ง ดังนั้น เวลาจะเป็นสิ่งที่ควรหวงแหน ควรใช้เกิดประโยชน์มากที่สุด ให้ทุกอนุวินาทีที่ผ่านไป พร้อมกับการสั่งสมบุญบารมี ยิ่งเมื่อเอาเวลามาใช้ในการเจริญสมาธิภาวนา แสวงหาพระรัตนตรัยภายใน ชีวิตของเราก็ยิ่งมีคุณค่า เราจะมีความเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ ทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติและคุณสมบัติ ดังนั้น ควรจะสรรเวลาสำหรับการปฏิบัติธรรม ฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง มุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในขุททกนิกายธรรมบทว่า ระติยาชายตีโสโก ระติยาชายตีพยัง ระติยาวิปมุตตัสสะ นัตถิโสโกกุโตพยัง ความโศกย่อมเกิดแต่ความยินดี ภัยย่อมเกิดแต่ความยินดี ความโศกย่อมไม่มีแก่ผู้พ้นวิเศษแล้ว จากความยินดี ภัยจักมีแต่ที่ไหน พระบรมศาสดาได้ตรัสพุทธพจน์บทนี้ แต่ช่วงที่เสด็จไปโปรดชาวเมืองเวสาลี ครั้งประทับอยู่ณกูดาคารสารา ทรงปรารภพวกเจ้าลิจฉวี ที่แย่งชิงหญิงงามเมืองกัน จนต้องลงไม้ลงมือถึงขนาด เลือดตกยางออกปางตาย การกระทำของพวกเจ้าลิจฉวีหนุ่มๆทั้งหลาย สร้างความอับอายกับเราราชนิกูลเป็นอย่างมาก เพราะข่าวนี้ ได้แพร่สะพัดไปทั่วพระนคร นี่ก็แสดงเห็นว่า ความทุกข์ความคับแค้นใจ ล้วนเกิดจากคนสัตว์สิ่งของ ที่เราไปหลงยึดมั่นถือมั่น หลงไหลยินดีว่าเป็นของของเรา จึงเกิดการแย่งชิงกัน ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา ทุ่มเทได้มาซึ่งสิ่งอันเป็นที่น่าใคร่ ถึงขนาดยอมเอาชีวิตเขาแลกกันเลยทีเดียว ในวันมหรสพวันหนึ่ง พวกเจ้าลิจฉวีแต่ละพระองค์ ต่างแต่งองค์ทรงเครื่อง ด้วยเครื่องประดับและภูษาอาภรณ์ที่งดงาม ออกจากพระนคร เพื่อไปยังราชอุทยาน พระบรมศาสดาเสด็จเข้าไปบิณฑบาต ทรงเห็นเจ้าลิจฉวีเหล่านั้น จึงตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาและตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจึงดูพวกเจ้าลิจฉวีเหล่านี้ ผู้ใดที่ไม่เคยเห็นเทวดาชั้นดาวดึงส์ ก็จงดูเจ้าลิจฉวีเหล่านี้เถิด วันแล้วก็เสด็จเข้าสู่พระนคร เพื่อโปรดพุทธบริษัท พระเจ้าลิจฉวีเมื่อไปที่อุทยาน ได้พาหญิงงามเมืองคนหนึ่งไปด้วย เนื่องจากหญิงคนนี้มีความงามเป็นเลิศกว่าใครๆทำให้เป็นที่หมายปองของเจ้าลิจฉวีหนุ่มๆทั้งหลาย มาดื่มน้ำเมาได้ที่แล้ว ต่างคนต่างก็อยากพาหญิงงามเมือง ไปอภิรมย์ด้วย เมื่อตกลงกันไม่ได้จึงลุกขึ้นชกต่อยกัน และแบ่งออกเป็นฝักเป็นฝ่าย บางก็ใช้มีด ใช้ดาบทำร้ายกัน กว่าเหตุการณ์จะสงบลงได้ ก็มีผู้บาดเจ็บปางตายหลายท่าน พอเจ้าพนักงานเอาเตียงหามพวกเจ้าลิจฉวีเหล่านั้น กลับเข้าไปรักษาในพระนคร ฝ่ายพระบรมศาสดา ทรงทำภัตกิจเสร็จแล้ว ก็เสด็จออกจากพระนคร หมู่ภิกษุเห็นพวกเจ้าลิจฉวีที่นอนซมอยู่บนเตียงคนป่วย จึงตรัสถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เจ้าพนักงานกราบทูลว่า เมื่อเช้าตรู่นี้ พวกเจ้าลิจฉวีทรงประดับประดาแล้ว ออกจากพระนครราวกับพวกเทวดา แต่อาศัยหญิงงามเมืองคนหนึ่ง จึงต้องถึงความพินาศที่น่าอับอายยิ่งนัก พระบรมศาสดา ได้ตรัสบอกภิกษุที่ตามมาข้างหลัง เพื่อเป็นข้อคิด ให้ภิกษุคลายความยินดีในเบญจกามคุณว่า ภิกษุทั้งหลาย ความโศกก็ดีภัยก็ดี เมื่อจะเกิดย่อมอาศัยความยินดีนั่นเองเกิดขึ้น ความโศกย่อมเกิดแต่ความยินดี ภัยย่อมเกิดแต่ความยินดี ความโศกย่อมไม่มีแก่ผู้พ้นวิเศษแล้ว จากความยินดี ภัยจักมีแต่ที่ไหน ภิกษุสงฆ์ได้ฟังแล้วก็เกิดความสลดสังเวช เมื่อพระพุทธองค์ได้ยกอริยสัจสี่ขึ้นมาแสดง ภิกษุที่ยังเป็นปุถุชน ครั้นปล่อยใจไปตามกระแสพระธรรมเทศนา ในสุดก็ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลกันมากมาย ส่วนพระอรหันต์ก็ได้ธรรมสังเวช ที่หมู่สัตว์ ไม่รู้หนทางเข้าถึงความสุขภายในอันเป็นอมตะ เพราะมัวแต่แสวงหาสุขจากภายนอก เลยจมอยู่ในวัฏทุกข์ร่ำไป นอกจากนี้ พระบรมศาสดายังได้มีมหากรุณา เสด็จไปโปรดพระมิจฉาทิฏฐิคนหนึ่ง ซึ่งเกิดความทุกข์เพราะข้าวกล้า ที่กำลังจะเก็บเกี่ยว แต่มาถูกน้ำพัดพาไปเสียก่อน เขานอนทุกข์ใจอยู่แต่ในบ้าน ใครมาปลอบใจก็ไม่สนใจ เรื่องก็มีอยู่ว่า เดิมที่พราหมณ์นั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิ ได้ไปถางหญ้าเพื่อจะปลูกข้าว อยู่ริมแม่น้ำอจิรวดี พระบรมศาสดา ทรงรู้ว่าพราหมณ์คนนี้ มีอุปนิสัยพอที่จะได้บรรลุมรรคผลนิพพาน จึงได้เสด็จไปบริเวณที่พราหมณ์กำลังถางหญ้า พราหมณ์แม้เห็นพระบรมศาสดา ก็ไม่ทำสามีจิกรรม ไม่ไหว้ ไม่ทักทายได้แต่ก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียว พระบรมศาสดาตรัสทักเขาก่อนว่า พราหมณ์ ท่านกำลังทำอะไรอยู่หรือ พราหมณ์ทูลว่า พระโคดมผู้เจริญ ข้าพเจ้ากำลังแผ้วถางนาอยู่ พระองค์ตรัสเพียงเท่านั้นก็เสด็จจากไป แม้วันรุ่งขึ้นพระองค์ก็เสด็จไปหาพราหมณ์อีก ตรัสถามประโยคเดิมว่า พราหมณ์ท่านกำลังทำอะไรอยู่ ทรงสดับว่า พระโคดมผู้เจริญข้าพเจ้ากำลังไถนา เมื่อตรัสถามเสร็จแล้ว ก็เสด็จหลีกไปเหมือนเมื่อวาน แม้ในวันต่อมา พระบรมศาสดาก็เสด็จไป ตรัสถามเหมือนอย่างนั้นอีก ทรงสดับว่า พระโคดมผู้เจริญข้าพเจ้ากำลังหว่าน กำลังไถน้ำเข้านา จากนั้นก็เสด็จหลีกไปโดยไม่ตรัสอะไรเพิ่มเติม พราหมณ์ไม่ได้พบเห็นพระองค์บ่อยๆเข้า จากที่แสดงอาการจืดชืด ก็เริ่มมีใจอ่อนโยน แล้วเริ่มแสดงอาการเป็นมิตร ได้กราบทูลว่า พระโคดมผู้เจริญ ท่านมาตั้งแต่วันที่ข้าพเจ้าแผ้วถางนา ถ้าข้าวกล้าของข้าพเจ้าผลิตผล ข้าพเจ้าจะแบ่งปันให้ท่านบ้าง หากยังไม่ให้ท่าน ข้าพเจ้าเองก็จักไม่รับประทานก่อน ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ขอท่านเป็นสหายของข้าพเจ้าเถิด พระองค์ทรงอนุโมทนาในกุศลจิตของพราหมณ์ แต่ก็ไม่ได้ตรัสอะไรเป็นพิเศษ แต่เสด็จจากไปด้วยอาการสำรวม ครั้นต่อมา ข้าวกล้าของพราหมณ์ ได้ออกรวงพร้อมเก็บเกี่ยว พราหมณ์ก็เตรียมการทุกอย่างเพื่อจะทำการเก็บเกี่ยว แต่บังเอิญว่าคืนนั้น ได้เกิดฝนตกตลอดทั้งคืน น้ำป่าไหลหลาก พาข้าวกล้าของพราหมณ์ไปหมด ไม่เหลืออะไรเลย พราหมณ์ออกจากบ้านแต่เช้าตรู่ เห็นแต่พื้นนาว่างเปล่า และเกิดความโศกเป็นกำลังเพราะทำใจไม่ได้ กับการที่นาข้าวถูกน้ำพัดพาไป เลยกลับมานอนอดอาหารอยู่ในบ้าน พระบรมศาสดาทรงทราบดีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ว่าพราหมณ์จะไม่ได้รับประโยชน์จากการทำนาในครั้งนี้ ได้เสด็จไปบ้านของพราหมณ์เพื่อทำให้คลายความโศก เมื่อพราหมณ์ทราบว่า พระสหายเสด็จมาโปรดก็รีบลุกจากที่นอน ออกไปต้อนรับด้วยความดีใจ พระองค์ตรัสบอกว่า พราหมณ์ ท่านรู้ไหม ว่าความโศกเกิดขึ้นกับท่านเพราะอาศัยอะไร พระพราหมณ์กราบทูลว่า พระโคดมผู้เจริญ ข้าพเจ้านั้นไม่ทราบ ก็ท่านทราบหรือ จึงตรัสว่าทราบสิพราหมณ์ อันที่จริงความโศกก็ดีภัยก็ดี มันจะเกิดจากอาศัยตัณหาเกิดขึ้น ความโศกเกิดเพราะตัณหา ภัยเกิดเพราะตัณหา ความโศกย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้หลุดพ้นแล้ว เมื่อหลุดพ้นก็ไม่มีภัย มีแต่ความสุขกายสบายใจ พราหมณ์ได้ฟังแล้วก็ค่อยๆ ไตร่ตรองตามไปด้วย ในใจก็เริ่มปลดปล่อยวางจากสิ่งที่พึงปรารถนา เมื่อพระพุทธองค์ตรัสอริยสัจสี่จบ พราหมณ์ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน เห็นไหมจ๊ะ ว่าบางทีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ก็เกิดขึ้นในปัจจุบันทันด่วน ซึ่งเราก็ได้พบเห็นกันเป็นปกติ และในอนาคตก็จะเกิดเหตุในทำนองนี้อีกเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไฟไหม้ หรือประสบภัยพิบัติต่างๆเราก็จะได้เห็นผู้คนที่ประสบทุกข์จากภัยเหล่านี้ ร้องห่มร้องไห้ ถึงขนาดคิดฆ่าตัวตายก็มี ดังนั้น เมื่อเราทราบว่าการพลัดพรากเป็นของธรรมดา ก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่เป็นสาระกัน อย่าไปติดอกติดใจ หลงไหลในสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน ให้รู้จักปล่อยวางเสียบ้าง แล้วใจเราจะสบาย ถ้ารักตัวเองก็ต้องรีบทำตนให้หลุดพ้นจากทุกข์ให้ได้ โดยการหมั่นประพฤติปฏิบัติธรรม อย่าให้ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว อย่าปล่อยวันเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะเวลาที่ผ่านไป ได้กลืนกินชีวิตของเราให้เหลือน้อยลงไปทุกที ต้องหมั่นฝึกใจของเราให้หยุดนิ่ง เพื่อเข้าถึงพระธรรมกายกันให้ได้ทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์